หลังโดดมานั่งแท่นกรรมการผู้จัดการบริษัท True Fantasia นะคะ คุณอาจกิจสุนทรวัฒน์เนี่ยก็ไม่รอช้าจ้า
ฮะ
เร่งดำเนินการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ เผยถึงทิศทางการบริหารงานประจำปี สองพันเก้า ทันทีค่ะ พร้อมกันนี้นะคะยังถือโอกาสเปิดตัวทีม Executive Producer นะคะ ผู้ร่วมทำหน้าที่สานฝันให้กับน้องๆนักล่าฝัน ซึ่งล้วนแล้วแต่จะฝีมือระดับพระกาฬทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณโอมชาตรีคงสุวรรณคุณบอยโกศิยพงศ์พร้อมทีม Love East และคุณชมพูนะคะ สุทธิพงศ์วัฒนจังที่จะมาช่วยกันต่อยอดงานดนตรีและพัฒนานักล่าฝันสู่งานบันเทิงด้านอื่นต่อไปด้วยค่ะ
ทีมงาน Love Is เนี่ยเมื่อกี้พี่บอยก็บอกว่ายังมีพี่ไก่สุธีแสงเสรีชนที่
อันแรกก็จะ หาของในตัวน้องๆเขาให้เจอก่อนว่าอะไรที่ดีที่สุดของเขา นะครับซึ่งผมทำคนเดียวคงไม่ได้นะครับผมนี่ พี่ๆในทีมที่มีอยู่แล้วรวมทั้ง Executive Producer ทั้งสามคนทั้งสามทีม นะครับมาช่วยเพราะว่าผมคิดว่าทั้งสามท่านเนี่ย นอกจากการทำเพลงที่ถือว่าขั้นท็อปของเมืองไทยแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาอ่าน เขาอ่านเด็กออกจริงประเด็นคือว่าเขามองจุด เขามองหาของในตัวเด็กได้ตัวน้องๆได้แล้วเขาดึงออกมาพัฒนาจนถึงขีดได้ผมคิดว่าตรงนี้ต่างหากที่ผม ผมดีใจที่ได้ที่ได้ทั้งสามทีมมาร่วมงานด้วยงานละครก็ก็ เราคุยกับผู้จัดละครนะครับผมแล้วก็ยินดีมากที่จะส่งน้องๆไปนะครับก็พยายามจะให้เหมาะกับ character เขานะครับรวมทั้งถึงงานหนังด้วย นะครับบางคนอาจจะเหมาะกับหนังมากกว่าละคร
เนี่ยฮะส่วนเรื่องของผลงานเพลงนั้นนะครับแนวทางก็เริ่มเห็นเด่นชัดเจนตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับผมซึ่งก็ทำเอาเหล่านักล่าฝันนี่ตื่นเต้นดีใจนะครับที่จะได้ร่วมงานกับทีม Executive Producer ชุดใหม่ด้วยล่ะครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะสำหรับส่วนตัวแล้วโบก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่บอยโกสิยพงษ์มาแล้วครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสจริงๆแล้วโปรดิวเซอร์ท่านไหนก็ได้ทั้งสามท่าน ซึ่งสำหรับโบแล้วโบคิดว่าน้อยมากที่จะมีศิลปินในเมืองไทยที่จะได้มีโอกาสทำงานกับพี่ๆ
ครับ
ใช
สามท่าน่นี้อะค่ะ
ใช่แล้วครับ
แล้วแล้วโบก็เลยมีความรู้สึกว่าพวกเราโชคดีมากๆที่
ครับ
จะได้มีโอกาสนั้นนะคะ
โอ้โห ตื่นเต้นมากค่ะแล้วทุกท่านก็เราเราพี่ๆทุกคนก็บอกกันไว้ว่าเนี่ยทำงานตรงนี้นี่หินนะ แบบทำเต็มที่ต้องทำเต็มที่ต้องเหนื่อยจริงนะ แต่ถ้าแต่ถ้าการันตีด้วยโอ้โห ชื่อพี่ๆแล้วก็
ใช่
แล้วก็รู้ได้ว่าเหนื่อยก็ต้องเหนื่อยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องแบบเต็มที่แน่นอน
ก็ต้องคอยติดตามกันนะคะ และจับตาดูกันต่อไปให้ดีๆค่ะ เพราะว่าการปรับโฉมใหม่ของ True Fantasia ครั้งนี้เนี่ยนะคะ คาดหวังเต็มที่ค่ะ อยากจะเห็นน้องๆในสังกัดก้าวสู่การเป็นศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยค่ะ